An ally has been slain.
เอาดิ อ๋อกูตาย
Down. Double kill.
1-1โอ้แม่งเสีย2เลยเหรอ เนี่ยไม่น่าหรอกเนซึโกะวิ่งเกมดีมากเลยครับช่วงแรกอะไปเสียตรงนี้แหละ เกือบไปแล้วดีนะวิ่งชิด เฮ้ย ได้ของหรือยังวะได้ของมาแล้วอันนึง เหลือออกตีไวใช่ไหม Attack Speed โอเค เนี่ยถ้าลงตีไวได้นี่หมดจัดเลยนะ มีเกาะไว้ซะหน่อยนะนี่แต่มันเข้าถึงอิชิดะไหมนะอิชิดะตีแรงมากเห็นไหม skill ปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวตุย
Double kill.
โอ้โห โอ้กูจะเอาแรงไหนสู้
Triple kill.
<laughs> ขาอ่อน
Aced.
<coughs> ขาแทบ
Your turret has been destroyed.
ทรุด อุ้ยไอ้ซัดนี่ โอ้โห
Legendary.
ว่าได้เฮม งอกของอะไรวะ
Your turret has been destroyed. An ally has been slain.
ของมันนี่ยังโหด
Ace.
GG วะล่ะเอ้า GG กูเฉยเอ้า GG เฉยเอ้า GG เราเฉยคนดูแม่งโทษเราเฉยกูตาย4นะเว้ย ไอเมงูมี่แม่งตาย8โอ้โถ
Defeat.
เมงูมี่มันแจกกันมันจะบอกว่าเรา GG วะล่ะโอ้โห ไอพวกปีน้อยแม่งปัญญาอ่อน มึงบ้าอะไรไงมึงดูดิ นี่มันก็มัน MVP ทีมเรานะมันบอกว่าเรา GG วะล่ะโอ้โหพี่ บ้าเกินไอเราก็อุตส่าห์จัดของมาอย่างดี Return to City Return to Room มาไปลุยต่อครับมาว่าอิชิดะตัวเดิมที่เพิ่มเติมความห่วงใย
僕の銀霊古尺の連射弾数は
ผมคนออกแฟดวิ่งมานะจริงๆ
1200だ。
แม่งเดี๋ยวมันหนีไม่ทัน ไม่เอาดอกเอานี่แหละ เกาพาวเวอร์ไอ้สเกลก็โหดอยู่นะไว้ไล่ คนดูไป เฮ้ยเปลี่ยนดีกว่า Berserk Berserk ดีกว่าคนดูนะ Let's go Let's go ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย Ranger ยิงไกลครับ ไปพร้อมลุย ไปไปไป Let's go
5 seconds till the battle begins.
ลงล่างเลยดิเรา
Prepare to strike.
มีใครฟาร์มไหมนี่
勝利は確かに射程の差だったよ。
All troops deployed.
มีใครฟาร์มไหมวะ โอ้ ping 120ปะโถเอ้ย พี่พูดจริงไหมนี่ ping 120เลยเหรอ จะเล่นยังไง เอาถามก่อน มันจะไม่หน่วงเลยนี่ เฮ้ยมันอัพ patch มาใหม่มัน ping จังวะ ฮัลโหล น้อง
Blood.
อะไรวะนี่กูเล่นอยู่เซิร์ฟไหนนี่ทำไม ping อ้าว first blood เฉย เฮ้ยอิชิระ อย่านะ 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 เปิด berserk แป๊บ ตับเลยดิ ยิงเลยดิ
An enemy has been slain.
สวย เอาดิ เอาดิ แลกกันเลย แลกกันเลย เอาดิ แลกกันเลย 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 แลกกันเลย
An enemy has been slain.
วู้ฮู้ ตึงจัดจัดเลยฮะฟู อันแรกมันให้เอาออกอะไรวะ ออกอันนี้ก่อนเลย
Executed.
end of entity โอเค เอาดิ เอาดิ yeah yeah เอา ไม่ตีเลือดน้อยสุด ปั๊บ เฮ้ย ทำไมมันเล่นอย่างนั้นวะไอ้นี่ งอจริงนี่
An enemy has been slain.
เอาจริงดิ
An enemy has been slain.
เอาจริงดิ เอาเดินติดอีก โอ้โห จังหวะพอดีหมอเจาะ ไม่ตาย What the heck เอาวะเอาวะ
Killing spree.
เย้ killing spree แต่ ping 117นี่มันเกินไปไหมน้อง เซิร์ฟก็อยู่แค่อินโดเอ้ยไม่ใช่อยู่ฟิลิปปินส์นะ ทำไมหนุ่มทำกับพี่อย่างงี้ เย้แต่ถ้าไม่เปิด VPN เนี่ยคนดูยิ่งกว่านี้นะนรกเลยแหละ
Rampage.
เอาดิเอาดิ จิ้ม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  จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มสวย ยังรอยังรอฝั่งมันมีคนอยู่นะนี่ผมไม่ได้เล่นกับบอทนะนี่มันจะมีคนอยู่นะครับนี่แม่ชื่อแปลกๆนี่
An ally has been slain.
คิมิสุนี่ ฝั่งนู้นก็มีนะฮะ เอาดิเอาดิ เอาดิครับเอาดิครับ เอาหนึ่งหนึ่งกันเลยดิหนึ่งหนึ่งกันเลยดิ หนึ่งหนึ่งกันเลยดิหนึ่งหนึ่งกันเลยดิสวย
An ally has been slain.
แม่งออกขี้พอดีกู
Rampage.
เกือบตุย
Unstoppable.
Unstoppable เอาวะเอาวะ ลงดิเผื่อแม่งแก๊ง ยังได้อยู่ยังได้อยู่คนดู ดันเวลดันเวล สวยครับฟู
Shut down.
อุ้ยกลางแม่งเดือดจัดอะบอกเลย
An enemy has been slain.
แวะมาเก็บ ของสักหน่อย
An ally has been slain.
โอ้ตายเลยเหรอตายสองเลยเหรอพี่ เกินไปนะ อิชิดาวิ่งล่างแล้วนี่ เฮ้ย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 
プレンガ
ตัวตึงมาตัวตึงมา
明日
นี่เด้นี่เด้ตายเด้
終わりだよ。
<laughs> มึงมาทำไมเอ้าเอาจริงๆถามก่อนมาทำไมเอ่ย น้องหลอนเหรอหรืออะไร ยิงเลยเดยิงเลยเด อ้อมเลยครับอย่างงี้ตุยได้กระตุยตุยได้กระตุย ลงแถบก่อนในป่าไม่เผื่อแม่งโผล่มา
勝利は確かに射程の差だったよ。
แถบได้แค่ 2เองเหรอวะ ได้แค่2อันนะนี่
An enemy has been slain.
เย้
An ally has been slain.
ดักเลย ติดตันสวย
Godlike.
อะไรเรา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 ล่วง
Double kill.
อะไรวะ
Killing spree.
ไอ้เหี้ยมึงเอ๋อกันวะอย่างเงี้ย
Your team has destroyed the turret.
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย มานั่นน่ะมานั่นน่ะ
Your team has destroyed the turret.
ยิงฟรีนะน้อง ยิงฟรีเวอร์ชัน bad ตรงยัง bad อุ้ย
An enemy has been slain.
แม่ง <laughs> skill ฟรีเลยกู
終わりだよ。
เอาทำไมพี่ว้าเป็นงั้นเลยเหรอ เอาเดี๋ยวเอ้ย อ้าวแม่งรอบนี้แม่งเสือกง่ายเฉยเกม
Your team has destroyed the turret.
อย่าประมาทนะครับมันมีคนอยู่ฝั่งนั้นประมาณ 2-3 คนของเราก็มีคนนะเมงูมิอ่ะคนนึง ฝั่งนู้นมีนี่ไงไออะไรนะไอเนี่ยชิตาจาเนี่ยกับอีไอตัว
An ally has been slain.
ลูฟี่เนี่ย โว้ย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 ใจเย็นมีงูมิเพื่อน
Shut down. Double kill.
นี่เด้กูมาแล้วกูเก็บหมดนะ
Triple kill.
มาเด้มาเด้
Shut down.
แถบลงก่อน
シュプレンガー。
ยิงเลยเด้ยิงเลยเด้ skill ก่อน skill ก่อนไม่รอแล้วนะน้อง skill ก่อนไม่รอแล้วนะน้องเอาดิเอาดิมันจะ stun เรามันจะ stun เราสวย
Legendary.
ตูเย่ไปครับ โคตรหล่อโคตรเท่โคตรจึ้งเอ้ย เอาดิเอาดิ ยิงยิง
An enemy has been slain.
เฮ้ยลูฟี่แม่งตึงจังวะฝั่ง
An ally has been slain.
นั้นน่ะ ตุยบ้านก่อนเด้อ บ้านมึงเตรกเนี่ยบ้านมึงเตรกนี่
An enemy has been slain.
อะ อะไรหรอจี้อะไรหรอครับจี้อะไรหรอครับจี้เอาดิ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 วู้ฮู้
Legendary!
อย่านะน้องเฮ้ยเฮ้ยลูฟี่มา skill ไปก่อน skill ไปก่อนเอาดิโอ้โห
An enemy has been slain.
เฮ้ยแม่งซ่าจังวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายนะนี่ ตายนะนี่ ตายนะนี่ โอ้โห มันตัวตีใกล้ไงเราตัวตีไกลเราอ่อนเราอ่อนพูดงี้ อะไรวะ มึงมาจากไหนวะลูฟี่ เอาดิเฮ้ยบวกกันแล้วมา นี่คนกับร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย คนใส่กันนะเอาทั่วเอาทั่ว คนละมัดคนละมัดลูฟี่มันใจเอาจริงว่ะมันสู้ว่ะเฮ้ย นี่เลยครับชาร์จพลัง
An enemy has been slain.
ตรุยเย่ไปดิครับน้อง ถือว่า จัดว่าใจเด็ดอยู่นะลูฟี่เนี่ยบอกเลย นี่ซาสึเกะก็คนนะครับนี่ <laughs> เลือดแม่งเหลือแค่นั้นเองเหรอ
勝利は確かに射程の差だったよ。リヒトレーゲン。
อ้าวแม่ง ผิดที่อีกฟาร์มก่อนนะตอนนี้ เดี๋ยวเราเอาหุ่นไป
Your team has destroyed the turret. An enemy has been slain. An ally has been slain.
ถึงจะจัดถึงจะจัดคนดู
An enemy has been slain.
กลางกำลังนัวเลยนะเนี่ย อุ้ยบนใส่กันยับอยู่เลย ปล่อยป้อมเด้ออย่างนี้ อะไรเรายิงเลยดิ อัดเลยดิ หนีไปให้ได้
An enemy has been slain.
สวย ถึงจะจัด เอาไปเปิดให้เพื่อนนะครับคนดูนะเมื่อกี้นี้
Killing spree.
อยากเกิดแต่เปิดพิษคน ถ้าเธอไม่อยู่ไม่รู้ว่าจะ ยิงยิงยิงสวย วิ
Your team has destroyed the turret.
วิจิ้มอยู่สวย
Shut down.
โอ้ไกลไป เอื้อเกือบตุย
An ally has been slain.
แรงโพดคนดู ป้อมก่อนเด้อ เอสเลย
Your team has destroyed the turret.
อะไรหรออะไรหรออะไรหรอตายนะ
An enemy has been slain.
เฮ้ยแม่งลูฟี่อีกแล้ว มึงเข้ามาตรงนี้ดิสวยติด ติดแถบติดแถบเขาเรียกว่าแถบแบบเนี้ยแถบเอาดินี่
Killing spree.
ดิตาย
An enemy has been slain.
อย่าได้แหลมอย่ามามีกระแหลมเดี๋ยวนี้ อย่ามามีกระแหลมเดี๋ยวนี้
Rampage.
僕の銀霊子爵の連射弾数は
เอาว่ะเอาว่ะ
1200だ。
เฮ้ย
シュプレンガー。
วังก่อนเลยดักก่อนเลย
これが僕の新たな霊鏡。
อะไรหรออะไรหรอยิงนิ่มๆเนาะนี่เป็น
印霊
ไงล่ะ
Enemy has been slain.
รุยเย่ไปดิครับน้อง
Unstoppable.
อันสตราโบโบอุ้ย อุ้ยเจอตีนคนดู อ้าวล่วงกูบอกเลยมึงมาอย่างนี้ มาอย่างนี้นี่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 เป็นไงล่ะ <laughs> easy อ้าวตายอีกตัว
Killing spree. Double kill.
<laughs> ไอ้เหี้ยเก็บรัวๆน่ะคนดูดูดิ ไม่เป็นงั้นน่ะ ใส่เลยดิสวย
Unstoppable.
หมากัดให้กัดตอก
Ace.
ป้อมป้อมป้อม พุนพุนพุนวันนี้แหละมึง ยิงป้อมก่อนนะบอกเลย
Your team has destroyed the turret.
ไม่อยากให้เธอไม่สบาย
An enemy has been slain.
เอาดิเอา ดิ ใส่กันเลยแลกกันเลยดิโอ้ยยังโหดคนดู
Godlike. Ace.
ดันบ้านคนดูเอาให้จบ ลูฟี่มันดูเออๆนะ ใส่ก่อนเลยใส่ก่อนเลยนี่นี่เอาดิเอาดิตาย
An enemy has been slain.
ครับคนดู มาว่ะมาว่ะมาแวะมาฟาร์มสักหน่อยนะ ว่าจะไปแอบหลอยบ้านสักหน่อยบ้านมันเริ่มพุนแล้วเดี๋ยวเราไปเอาไอตัวยักษ์ใหญ่ตัวนั้นนะฮะ ตีดูดเลือดด้วยในหว่านี้ ผมออกอันนี้ก่อนนะออกคลิก่อนไหนวะ
An enemy has been slain.
physical นี่มันจะมีคลิอันหนึ่งที่โหดจัดๆนี่ไงนี่ไง
Godlike. Killing spree.
นี่ จอกเกราะนี่หว่านี่ไม่ใช่
シュプレンガー。
โอ้โอ้โอ้แรงเปิด berserk แป๊บ สวยจิ้มรัวๆครับ ตัวเดียวก็เอาได้บอกเลย เฮ้ยเพื่อนแม่งไม่มาช่วยเลยเหรอถามก่อนเมงูมิเราตึงอยู่นะเนี่ยปล่อยเมงูมิไปครับ จิ้มจิ้มจิ้มโอ้ โหตีโคตรไวอ่ะ เราไปดันบนนะฮะถ้าได้คลิปตัวนี้นะ คลิปใหญ่คลิปใหญ่
An ally has been slain.
อ้าว
An enemy has been slain.
เฮ้ยเลือดแม่งเด้งโอ้โหเมื่อกี้นี้มันเกือบตายแล้วเรากระเด็นไปไกลเกินไปเหรอ
Double kill.
อุ้ยงูกูเราไม่เอาเรื่องว่ะ
Triple kill.
<laughs> กูมัวแต่อันนั้นอยู่นะท่านผู้ชมนะพี่มัวแต่แบบดันอันนี้อยู่
Rampage.
สวยได้มาแล้ว summon เลยเดี๋ยวเรา เย้งูกุลโหดอยู่นะเนี่ย
Double kill.
โอ้ยแตกแล้วนะน่ะอย่างนั้นน่ะ
Aced.
เอาว่ะอิชิดะตึงจะจัดเย้ ขอรอขอเตริงเลยฮะฟู นี่ระเบิดตึม
Victory.
Victory wins โอเค
僕の銀霊古石の連鎖番数は
โอ้โหอิชิดะแม่งโหดโหดจัดโหดตรึงโหดจัด
1200だ。
เอาว่าเอาว่า Return to room โอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมJump Assemble นะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสาระวันนี้บิ๊กโคขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรหล่อโคตรตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10%ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย